สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2567 นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับวิธีการติดตั้งเสาอากาศดิจิตอลทีวีนะครับเนื่องจากมีคำถามจากเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับหนึ่งก็คือไปหาแอปที่ค้นหาพิกัดสถานีส่งไม่เจอนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแอปไปแล้วนะครับแอปเดิมใช้ไม่ได้แล้วปัจจุบันจะเป็นแอปนี้นะครับชื่อว่า DTT Service Area ก็คือตัวเดียวกันกับคราวที่แล้วแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่กว่าเพราะฉะนั้นแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปติดตั้งก็ตอนนี้ผมกำลังติดตั้งอยู่วิธีการติดตั้งเสาอากาศดิจิตอลทีวีนะครับก็คือเราต้องทราบก่อนนะครับว่าเสาที่เราติดเป็นประเภทไหน ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็นเสาแบบ outdoor เสายากินะครับเสายากิจะมีส่วนประกอบ เบื้องต้นตามนี้นะครับก็คือตัวนี้ด้านหน้าที่เล็กๆตรงนี้นะครับเรียกว่า Director 1 2 3 3 element นี่คือ Director นะครับถัดมาก็จะเป็น Dipole คือตัวรวมสัญญาณแล้วส่งลงไปที่สายอากาศไปถึงกล่องรับสัญญาณนะครับและส่วนสุดท้ายเรียกว่า Reflector มีหน้าที่สะท้อนสัญญาณเข้าไปที่ Dipole แล้วก็รวมสัญญาณไปหาตัวกล่องรับสัญญาณหรือว่าทีวีนะครับตัวนี้เป็นทีวีรุ่นเก่าต้องใช้กล่องดิจิตอลอยู่ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็คือเสียบเข้าตูดทีวีได้เลยนะครับ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่สัญญาณเข้มอยู่แล้วมันจะรับได้อยู่แล้วนะครับแต่กรณีคนที่อยู่ห่างจากสถานีส่งมากๆนะครับการที่ตั้งเสาอากาศถูกวิธีมีผลมากๆนะครับแล้วก็ในกรณีอีกอย่างก็คือว่าเวลาฝนตกหรือว่าสัญญาณถูกรบกวนนะครับตัวนี้ถ้าเราตั้งเสาถูกต้องมันจะช่วยป้องกันปัญหาตัวนี้เพราะว่าความเข้มของสัญญาณตรงนี้มันจะเยอะเวลามันโดนกวนมันก็จะเหมือนกับโดนลดทอนไปแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะดูไม่ได้นะเสาอากาศพวกเสายากิพวกนี้เราสามารถสั่งออนไลน์ไปติดตั้งเองได้ง่ายๆนะครับบางรุ่นก็จะมีสาย RG6 ที่เป็นสายสัญญาณแถมไปให้10 เมตร 20 เมตรแล้วแต่รุ่นนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับว่าเสายากิกี่ element นะครับซึ่งสเปคเสาแต่ละระยะ element เยอะยิ่งรับ ได้ดีคือระยะห่างจากสถานีส่งเขาจะมีเกณฑ์ที่รับได้ไกลขึ้นนะครับตัวนี้เป็นแบบ5 element แต่มันจะมี10 element 14 element 9 element ก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงนั้นเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ใต้คลิปก็เพื่อนๆก็ลองดูว่าเราอยู่ห่างจากสถานีกี่กิโลนะครับก็จะได้ทราบว่าเราควรใช้เสาประเภทไหนตอนนี้ผมติดตั้งแอปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ตกลงยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับยอมรับไปเนาะ นี่ครับเปิดแอปขึ้นมาเราต้องอนุญาตให้เขาใช้ location นะเพื่อว่าเขาจะได้รู้พิกัดเราอยู่ตรงไหน อันนี้เขาอ้างอิงตาม Google Map นะครับนี่เพราะฉะนั้นเสาอากาศผมต้องหันพิกัดไปประมาณนี้นี่ประมาณนี้นะครับมาจะเอียงซ้ายเอียงขวานิดหนึ่งก็ให้เรากะคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ รุ่นนี้มันแอปรุ่นใหม่มันจะตึกๆมันเซนซิทีฟนิดนึงแต่ประมาณนี้นะครับวิธีหันก็คือให้ระนาบกับพื้นโลกแบบนี้มันถึงจะแม่นเนี่ยอยู่ตรงนี้ ผมก็จะหันไปตรงนี้ ดูคุณภาพนะครับให้เราจำทิศไว้ก่อน ถ้าเราได้ทิศเสร็จเราก็จบกับแอปนี้ไปนี่นะครับ ตรงนี้มันอาจจะโดนบังโดนอะไรก็คือพิกัดมันอยู่ประมาณนี้ เวลาหาทิศทางนะครับก็คือหันมือถือให้ได้ประมาณนี้ เสาหันหน้าไปทางนู้นก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆแล้วก็กลับมาดูสัญญาณว่าสัญญาณแรงโอเคหรือเปล่าให้เราดูพิกัดเทียบจากทิศเหนือไปเลยนะครับ จิ้มตรงนี้นี่นะครับล็อกทิศเหนือไว้เลย เวลาไปใช้งานก็คือเราหันหน้าขึ้นเหนือแบบนี้ เสาอากาศก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งตรงนี้ เราหันโทรศัพท์ขึ้นทิศเหนือใช่ไหมครับเสาอากาศอยู่ตรงนี้ เราก็หันหน้าเสาอากาศไปทางนี้ผมว่าอันนี้น่าจะเป๊ะกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เวลาเราแกว่งอย่างเงี้ยมันมีการสวิง เพราะฉะนั้นเราอิงทิศเหนือเป็นหลักแล้วก็ดูว่าเราต้องหันเสาไปทางไหนหวังว่าคลิปวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็ตอบคำถามกับพี่ที่ถามเข้ามานะครับวันนี้ยังไงต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ